พระเจ้าศรีธรรมโศกราชเป็นกษัตริย์นครศรีธรรมราชโบราณในสมัยที่ยังเรียกว่าตามพระลิง พระองค์เป็นปฐมกษัตริย์ของราชวงศ์ปัทมวงศ์ จากตำนานเมืองนครศรีธรรมราชกล่าวว่าพระเจ้าศรีธรรมโศกราชเป็นกษัตริย์ปกครองเมืองอื่นมาก่อน ภายหลังเกิดโรคหาระบาดในเมืองนั้นจนทำให้ผู้คนล้มตายลงเป็นจำนวนมาก จนต้องอพยพผู้คนที่เหลือลงเรือหนีตายมาขึ้นที่หาดทรายแก้วและได้ตั้งบ้านเมืองขึ้นณที่นั้นและขนานนามว่านครศรีธรรมราชมหานคร เมื่อสร้างเมืองเสร็จก็ได้สร้างสถูปเจดีย์สำหรับบรรจุพระบรมสารีริกธาตุของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าขึ้นที่เมืองนั้น พระเจ้าศรีธรรมโศกราชได้สร้างเมืองนครศรีธรรมราชขึ้นเมื่อราวพุทธศักราช หนึ่งพันเก้าสิบแปด ในชั้นแรกคนทั่วไปเรียกว่าสิริธรรมนคร ในศิลาจารึกเมืองชัยยาเรียกว่าตามพระลิงหรือในจดหมายเหตุของจีนเรียกว่าตั้งหมาหลิงเป็นต้น การที่เรียกเมืองตามพระลิงว่านครศรีธรรมราชนี้ปรากฏในศิลาจารึกของพ่อขุนรามคำแหงมหาราชหลักที่หนึ่งเป็นครั้งแรกชื่อนี้มีเค้ามูลที่จะเชื่อถือได้ว่าเป็นราชอิสริยยศที่ถวายแด่องค์พระมหากษัตริย์ผู้ครองนครศรีธรรมราช ว่าศรีธรรมราชคงจะถือเป็นประเพณีสืบต่อเนื่องกันมาหลายองค์ จึงเป็นเหตุให้ไทยขนานนามราชธานีนี้ตามพระนามราชอิสริยยศของกษัตริย์ผู้ครองนครนี้ว่านครศรีธรรมราชตั้งแต่ครั้งสุโขทัยเป็นต้นมา เมืองที่ทรงสร้างดังกล่าวเป็นมหานครใหญ่มีอำนาจมากมีกำแพงปราการโดยรอบทั้งชั้นนอกชั้นใน นอกจากนั้นยังมีเมืองขึ้นสิบสองหัวเมืองเรียกว่าสิบสองนักกษัตริย์ตั้งอยู่โดยรอบพระราชอาณาเขต ด้านศาสนจักรได้ทรงสร้างสิ่งสำคัญคือสถูปเจดีย์บรรจุพระบรมสารีริกธาตุขึ้นจึงนับได้ว่าพระเจ้าศรีธรรมโศกราชเป็นผู้สร้างเมืองนครศรีธรรมราช และสร้างพระสถูปเจดีย์ที่เรียกว่าพระบรมธาตุปูชนียสถานที่สำคัญคู่บ้านคู่เมืองของไทยต่อมา
ตอนนี้ เราได้พาท่านมา อยู่ที่อนุสาวรีย์พระเจ้าศรีธรรมาโศกราชนะครับ นี่คือพระเจ้าศรีธรรมาโศกราชองค์ที่หนึ่งได้ที่ปกครองนครศรีธรรมราชตั้งแต่อดีตนะครับ เราขอย้อนรอยถอยหลังเข้าสู่อดีตการอีกครั้งหนึ่งนะครับ เมื่อประมาณปีพศแปดร้อยห้าสิบสี่ หลังจากองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าดับขันธ์เข้าสู่ปรินิพพานแปดร้อยห้าสิบสี่ปีเนี่ยนะครับ ซึ่งมีเมืองเมืองหนึ่งทางอินเดียตอนใต้ ถูกรุกรานนะศาสนาพุทธศาสนาพุทธถูกรุกราน ก็เลยเมืองนี้ให้เจ้าหญิงเหมชลากับเจ้าชายทนกุมาร ให้นำพระบรมสารีริกธาตุจากอินเดียไปลังกา ทั้งสองพระองค์ก็นั่งเรือโดยสารโดยเรือสำเภานะครับจากอินเดียตอนใต้มีความประสงค์ที่จะไปลังกาเสร็จแล้วเรือแตกเมื่อเรือแตกนะครับปรากฏว่าว่ายน้ำดันด้นจนถึงเมืองตะโกลาก็คืออำเภอตะกั่วป่าเดี๋ยวนี้แต่ณตรงนั้นไม่มีคนอยู่นะครับทั้งเจ้าหญิงเจ้าชายเดินหลงทางมาทางด้านทิศตะวันออกและมาเจอหาดทรายแก้วก็คือที่ที่มีพระบรมธาตุเดี๋ยวนี้เนี่ยนะครับและทั้งสองพระองค์นั้นนอนหลับไปเพราะเหนื่อย และต่อมาก็ พอตื่นขึ้นมาก็เห็นพระธุดงค์รูปหนึ่งนะครับปรากฏว่าพระธุดงค์รูปนี้คือพระมหาเถระพรหมเทพ ท่านเห็นพระบรมสารีสารีริกธาตุนี้เปล่งรัศมี ก็เลยถามเจ้าหญิงเจ้าชายเจ้าหญิงเจ้าชายบอกว่านี่คือพระบรมธาตุที่จะนำไปลังกาแต่เรือแตก นะได้เล่าเรื่องทั้งหมดการเดินทางทั้งหมดมาให้ พระมหาเถระพรหมเทพท่านท่านฟังพระมหาเถระพรหมเทพท่านบอกว่าถ้ามีความประสงค์แล้วขอให้นำพระบรมธาตุนี้ไปยังลังกานะแต่เมื่อไปถึงลังกาแล้วขอให้นำกลับมาไว้ที่นี่ครึ่งหนึ่ง เพราะบริเวณเหล่านี้ขอพยากรณ์ว่าต่อไปไม่ช้าไม่นานจะมีพระยาพระรูหนึ่งพระองค์หนึ่งชื่อว่าศรีธรรมาโศกราชจะมาสร้างบ้านแปลงเมืองและจะเป็นอาณาจักรอันยิ่งใหญ่ ซึ่งเป็นศาสนาจักรอันยิ่งใหญ่ในสุวรรณภูมินี้ และทั้งเจ้าหญิงเจ้าชายนะครับก็ได้เดินทางต่อไปถึงลังกาและได้เล่าเรื่องทั้งหมดให้พระเจ้ากรุงลังกาฟัง พระเจ้ากรุงลังกาบอกว่าถ้าอย่างนั้นให้นำกลับมาที่หาดทรายแก้วอีกทีหนึ่งนะ แล้วก็เจ้าหญิงเจ้าชายก็ได้นำกลับมาอีกทีหนึ่งนะครับก็คือพระแก้วแก้วเบื้องซ้ายองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าและเอามาไว้อย่างที่เดิม แล้วจากนั้นมานะครับ ไม่ช้าไม่นานนะครับเรื่องนี้เมื่อผ่านพ้นไปหลายร้อยปีต่อมานะครับ ก็กล่าวถึงพระเจ้าศรีธรรมโศก พระเจ้าศรีธรรมโศกครับประวัติศาสตร์ไม่ได้จารึกว่าท่านมาจากไหนเพียงแต่จารึกว่าหนีไข้หามาแล้วมาถึงหาดทรายแก้วมาเห็นยุทธภูมิยุทธศาสตร์ตรงนี้ มันเหมาะสมที่จะสร้างบ้านแปลงเมืองก็เลยสร้างบ้านแปลงเมืองขึ้นนะครับและบังเอิญไปขุด พอขุดที่จะสร้างบ้านสร้างเมืองก็ไปขุดพระพระไปเจอพระบรมสารีริกธาตุแต่ท่านไม่รู้ว่าเป็นอะไรนะครับ ทำยังไงนะครับเอาขุดขึ้นมาไม่ได้แล้วพระองค์ท่านก็เลยเป่าประกาศไปทั้งเมืองว่าใครสามารถนะที่จะขุดอันนี้ได้เพราะว่าการขุดเนี่ยนะครับได้มีกาสี่ฝูงซึ่ง เจ้าหญิงเจ้าชายได้เสกเป็นกาสี่ฝูงไว้ปกปักรักษาพระบรมธาตุทั้งเจดีย์ พอขุดปั๊บปรากฏว่า กานี่มันขึ้นมานะครับทั้งสี่ทิศมาเจาะมาจิกคนที่จะขุด พระเจ้าศรีธรรมโศกก็เลยเอาทองเท่าลูกฟัก ผูกคอม้าและเป่าประกาศไปทั้งเมืองในอาณาจักรนี้บอกว่าใครสามารถที่จะปราบกาสี่ฝูงนี้จะได้จะให้ทองเท่าลูกฟักแล้วต่อมามีกถาชายนายหนึ่งสามารถที่จะปราบกาสี่ฝูงนี้ได้เมื่อปราบกาสี่ฝูงนี้ได้พบขุดก็เห็นเป็นพระบรมสารีริกธาตุ พระเจ้าศรีธรรมาโศกราช ก็เลยเห็นเป็นนิมิตหมายที่ดีที่จะสร้างบ้านแปลงเมืองและจากนั้นมาก็ก่อเป็นรูป เจดีย์ขึ้นมาอย่างเป็นเจดีย์ทรงลังกาอย่างที่ท่านเห็นอยู่นี้คือพระเจ้าศรีธรรมาโศกราชนะครับแต่เมื่อท่านท่านได้ท่านสร้างได้ท่านได้สร้างบ้านแปลงเมืองจนเรียบร้อยพระองค์ท่านก็เสด็จสวรรคต องค์ต่อมาองค์น้องก็คือพระเจ้าศรีธรรมาโศกราชจันทรภานุเหมือนกันก็ได้สืบต่อเนื่องสร้างต่อเนื่องเจดีย์นี้จนสำเร็จ แล้วพระเจ้าศรีธรรมาโศกราชเนี่ยนะครับพระองค์ท่านมีบารมี ปกครองเมืองต่างๆถึงสิบสองเมืองเมืองนครศรีธรรมราชในช่วงนั้นเลยเรียกว่าเมืองสิบสองนักษัตริย์เมื่อพระองค์ท่านได้สร้างพระบรมธาตุเจดีย์เสร็จเรียบร้อยก็เป็นที่เฉลิมฉลองการเมืองต่างๆเข้ามากันทั้งสิบสองเมือง แต่ปรากฏว่าในขณะที่เฉลิมฉลองสมโภชกันเนี่ยนะครับที่ปากพนังเขาพบผ้าผืนหนึ่งและผ้าเนี่ยนะครับมาติดอยู่ที่ชายหาดปากพนังปรากฏว่าคนนั้นเหลืออยู่สิบคนรอดชีวิตอยู่สิบคนก็เลยถามคนทั้งสิบคนนี้ว่าเจ้าผ้าผืนนี้ไปที่ไหนทั้งสิบคนนี้บอกว่าเจ้าผ้าผืนนี้ไปห่ออุ้มองค์พระบรมธาตุเจดีย์ที่ลังกาแต่เรือแตก ก็เมื่อผ้าผืนนี้นะครับปรากฏว่าผ้าผืนนี้มันติดตมติดโคลนนะครับชาวปากพนังก็ซักปรากฏว่าซักผ้าผืนนี้พอสะอาดแล้วก็ผ้าผืนนี้เรียกว่าผ้าพระบทเป็นผ้าที่วาดรูปพุทธประวัติตั้งแต่พระพุทธเจ้าประสูติตรัสรู้ปฐมนิเทศและนิพพานผ้านี้เลยเรียกว่าผ้าพระบท เรื่องเหล่านี้มาถวายพระเจ้าศรีธรรมโศกทั้งหมดพระเจ้าศรีธรรมโศกท่านบอกว่าถ้าเป็นแบบนั้นขอให้ไม่ต้องไปถึงลังกาให้แห่แหนจากปากพนังนั่นแหละมาถึง นครศรีธรรมราชแล้วก็ห่อหุ้มองค์พระบรมธาตุเจดีย์นะครับไม่ต้องไปถึงลังกาเลยกลายเป็นประเพณีแห่ผ้าขึ้นธาตุตั้งแต่นั้นมาพระเจ้าศรีธรรมโศกนะครับท่านยืนเด่นเป็นสง่าเห็นไหมครับ ท่านมองดูพระบรมธาตุเจดีย์เพราะเจดีย์นั้นพระองค์ท่านได้สร้างขึ้น มือขวาจะกำพระแสงดาบมือซ้ายมือซ้ายจะถือพระธรรมคัมภีร์เปรียบเสมือนว่าพระองค์ท่านนั้นปกครองราษฎรของพระองค์ท่านเหมือนพ่อปกครองลูกพระองค์ท่านไม่ได้มีอาณาพระองค์ท่านนั้นไม่ได้มีอาวุธยุทโธปกรณ์ไม่ได้มีสิ่งอะไรทั้งหมดที่จะไปรบราฆ่าฟันกับเพื่อนแต่ปกครองด้วยพุทธธรรมด้วยสัจธรรมแบบพ่อปกครองลูกเนี่ยนะครับแล้วต่อมาอาณาจักรของเรานี่อ่อนแอ พ่อขุนรามคำแหงมหาราชเสด็จยังนครศรีธรรมราชต้องการพระพุทธสิงห์เมื่อพ่อขุนรามคำแหงมหาราชเสด็จกลับจากนครศรีธรรมราชพ่อขุนรามคำแหงมหาราชได้ทำสนธิสัญญากับพระเจ้าศรีธรรมโศกองค์นี้แหละครับว่าไอ้ศรีธรรมโศกเอ๋ยกูจะไปแล้ว เมื่อกูไปถึงสุโขทัยกูเอาพระพุทธรูปพระพุทธสิงห์ของมึงไปแต่พอกูไปถึงสุโขทัยกูจะสร้างพระพุทธรูปองค์หนึ่งมึงอยู่ที่นี่มึงสร้างด้วยและสร้างให้พร้อมกันและให้เสร็จพร้อมกันและให้ชื่อว่าศรีสักยมุนีนะครับแล้วพ่อขุนรามคำแหงก็สร้างพระพุทธรูปองค์หนึ่งที่สุโขทัยที่นครศรีธรรมราชนี่ก็สร้างด้วยชื่อว่าพระศรีสักยมุนีศรีธรรมราชพ่อขุนรามคำแหงมหาราชเสด็จยังนคร และได้เอาการปกครองของนครศรีธรรมราชเนี่ยนะครับ ไปปกครองสุโขทัย แม้แต่อยุธยาก็เหมือนกันได้เอาการปกครองของนครศรีธรรมราชแบบจตุสดมไปปกครองอยุธยาเพราะฉะนั้นพระเจ้าศรีธรรมโศกองค์นี้นะครับ ท่านมีบุญญาบารมีนะครับประวัติศาสตร์ไม่ได้จารึก ว่าท่านมาจากไหนเพียงแต่อพยพหนีไข้หามานะครับลักษณะท่าทางของพระองค์ท่าน แขน จะใหญ่ พระบาทจะใหญ่จมูกโด่งปากหนาแล้วก็ ทรงพาดเนี่ยนะครับแบบใต้สะดือเพราะฉะนั้นสันนิษฐานว่าจะต้องมาจากศรีลังกาก็เลยชื่อว่าศรีธรรมาโศกราชคำว่าศรี คือศรีลังกา ธรรมคือธรรมะพุทธธรรมสัจธรรม โศกราชได้เอาสร้อยพระนามของพระเจ้าอาโศกมหาราชเพราะฉะนั้น กษัตริย์ทุกพระองค์ที่ปกครองนครศรีธรรมราชในอดีตนั้นเมื่ออยู่ในทำเนียบและเป็นผู้ที่มีบุญญาบารมี จะต้องมีพระนามชื่อว่าพระเจ้าศรีธรรมาโศกราชแม้แต่เจ้าพระยานครน้อยซึ่งไม่ได้มีเชื้อพระวงศ์ เกี่ยวกับศรีธรรมโศกเลยแต่พระองค์ท่านนั้นมีบารมียิ่งใหญ่เราถือว่าเราถือว่าเจ้าพระยานครน้อยนี้เป็นโอรสของพระเจ้าตากสินมหาราชและเจ้าพระยานครน้อยนี้แหละคือพระเจ้าศรีธรรมาโศกราชองค์สุดท้ายของนครศรีธรรมราชครับ ข้างหลังผมนี่ครับท่านจะเห็นกำแพงนะครับทั้งซ้ายทั้งขวาเนี่ยกำแพงนี้คือกำแพงเมืองก็สร้างโดยพระเจ้าศรีธรรมาโศกราชเมื่อพระองค์ได้ท่านได้สร้างบ้านแปลงเมืองนะครับท่านร่วมกันสร้างกับพวกมอญ พวกอินเดียพวกศรีลังกานะครับจากทั้งหมดนี้ที่สร้างนะครับ คือพระเจ้าศรีธรรมโศกได้สร้างขึ้นแล้วที่เห็นอยู่นี้คือว่าเราบูรณะมาเรื่อยๆนะครับทีนี้ที่ยืนอยู่ตรงนี้นะครับข้างหลังผมไปนะครับสะพานนี้นะครับการสร้างผังเมืองนี้เมืองนี้มันจะขนานไปกับชายทะเลนะครับตรงนี้เป็นประตูใหญ่ คือที่เขาเรียกว่าบิ๊กเกตประตูนี้อยู่ทางทิศเหนือเรียกว่าประตูชัยเหนือแต่ทางราชการจะเรียกว่าประตูชัยศักดิ์ เมื่อเดินเข้ามาทางเมืองเดินเข้าเมืองมาทางมาทางทิศเหนือนะครับเดินมาทางทิศเหนือในคนคนในสมัยก่อนจะเรียกว่าทิศตีน เดินจากทิศตีนแล้วก็ยังจะเดินเข้าไปทางทิศหัวนอนนะครับทีนี้เมืองของเรานะครับพระเจ้าศรีธรรมโศกได้สร้างขึ้นนะครับเป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้า ประตูใหญ่ทั้งสองประตูทั้งอยู่ทางทิศเหนือและทิศใต้ทางทิศเหนือนะครับชื่อว่าประตูชัยเหนือแต่ทางราชการจะเรียกว่าประตูชัยศักดิ์แล้วทางทิศใต้ที่อยู่ที่ถนนประตูชัยนู้นนะครับอันนู้คือประตูชัยใต้แต่ทางราชการทางทางราชการจะเรียกว่าประตูชัยสิทธิ์ทีนี้ทางทิศตะวันออกนะครับทางขวามือผมเป็นทิศตะวันตกนะครับทางทิศตะวันตกยังมีสี่ประตูแล้วทางทิศตะวันออกนี่สี่ประตูเพราะนครศรีธรรมราชของเราเนี่ยครับเป็นเมืองที่ใหญ่มันมีถึงสิบประตูด้วยกันพระเจ้าศรีธรรมโศกราชพระองค์ท่านมีบารมีนะครับแล้วก็แบบแปลนการสร้างผังเมืองจะเห็นนะครับว่าก่อนที่จะเข้าสู่ตัวเมืองเนี่ยจะต้องมีแม่น้ำคลองนี้อยู่หน้าเมืองเลยเรียกว่าคลองหน้าเมืองแล้วคลองนี้ในสมัยก่อนนะครับกว้างถึงหกสิบวาด้วยกันนะครับหกสิบวาถัดจากคลองหน้าเมืองไปสนามสนามนี้ก็อยู่อยู่ที่หน้าเมืองก็เลยเรียกว่าสนามหน้าเมืองเนี่ยครับพระเจ้าศรีธรรมาโศกราชนี้ปกครองแบบพ่อปกครองลูกแต่ที่พระองค์ได้สร้างกำแพงนี้ขึ้นมากลัวว่าเมืองต่างถิ่นต่างแดนจะยกเข้าจู่โจมเมืองของพระองค์ท่านแต่พระองค์ท่านก็สร้างอย่างเด่นเป็นสง่าและอีกอย่างหนึ่งนะครับดูให้ดีนะครับบนกำแพงเมืองนะครับเมืองต่างๆนะครับกำแพงเมืองจะเป็นสี่เหลี่ยม แต่ของเรานี่ยอดกำแพงท่านจะเห็นนะครับว่าเป็นรูปแบบเหมือนกับใบเสมาเปรียบเสมือนว่านครศรีธรรมราชเนี่ยเป็นเมืองพระนะครับเดินเข้ามา วัดแรกที่เจอก็คือวัดเสมาเมืองก็คือใบเสมาเหมือนกันนะครับแล้วก็วัดเสมาชัยนี่เมืองเราเป็นเมืองที่ยิ่งใหญ่พระเจ้าศรีธรรมาโศกราชพระองค์ท่านมีบุญญาบารมีนะครับที่ได้สร้างเมืองและเราก็ได้อาศัยเมืองของเรานี้จนถึงณบัดนี้อายุประมาณ หนึ่งพันแปดร้อย ปีพระบรมธาตุเจดีย์พระองค์ท่านสร้างเมื่อประมาณปีพ.ศ. หนึ่งพันเจ็ดร้อย และวัดเสมาเมืองนะครับเป็นวัดแรก ของเมืองนครศรีธรรมราชเพราะศิลาจารึกของวัดเสมาเมืองบอกว่าวัดเสมาเมืองนี้สร้างหลังจากสร้างพระบรมธาตุเจดีย์สิบแปดปีก็คือเมื่อประมาณปี หนึ่งพันเจ็ดร้อยสิบแปด ส่วนบริเวณพระธาตุนั้นไม่ใช่วัดแต่เป็นเขตพุทธาวาสเนี่ยนะครับด้วยบุญญาบารมีของพระเจ้าศรีธรรมาโศกราชนะครับ
พระราชกรณียกิจและพระเกียรติคุณ พระเจ้าศรีธรรมโศกราชทรงมีพระกรณียกิจและมีพระเกียรติคุณดังนี้ ทรงเป็นปฐมกษัตริย์ของนครศรีธรรมราชโบราณ และได้เป็นผู้สร้างบ้านแปลงเมืองให้เป็นอาณาจักรสำคัญในแหลมอินโดจีน ได้ทรงสร้างเมืองนครศรีธรรมราชขึ้นเมื่อประมาณพุทธศักราช หนึ่งพันเก้าสิบแปด โดยสร้างกำแพงป้อมปราการโดยรอบทั้งชั้นนอกและชั้นใน ด้วยพระปรีชาสามารถของพระองค์ทำให้นครศรีธรรมราชเป็นมหานครใหญ่และมีอำนาจมาก มีเมืองขึ้น สิบสอง หัวเมืองซึ่งเรียกว่า สิบสอง นักกษัตริย์ ตั้งอยู่โดยรอบพระราชอาณาเขต โดยกำหนดให้ใช้สัตว์ประจำปีเป็นตราเมืองแต่ละเมือง ได้ทรงสร้างพระบรมธาตุเจดีย์ขึ้นบนหาดทรายแก้ว ซึ่งนับเป็นปูชนียสถานอันสำคัญในสมัยต่อมาตราบจนปัจจุบัน